สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 CHANNEL นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ที่ต่อเชื่อมกับทีวีเก่าๆของคุณนะครับ ชื่อ TV Box TV Box อุปกรณ์ตัวนี้จะเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น smart TV สามารถดู Netflix ดู YouTube ได้นะครับ โดยผ่านสายเชื่อมต่อ HDMI ที่ผมซื้อ TV box รุ่นนี้มาจะเป็นรุ่น TX6S ในราคา 987 บาท ซึ่งรวมค่าส่งแล้ว โดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากมือถือ Oppo นะครับ ซึ่งผมใช้สัญญาณของ Cat เดือนละ 99 บาทนะครับ แชร์ผ่าน Hotspot เปิด Hotspot จากมือถือนะครับ สามารถที่จะดู YouTube ดู Netflix เข้าไปสู่โปรแกรมของ Google นะครับ เล่นไฟล์วิดีโอได้ และสามารถที่จะเลือกสั่งงานคลิป YouTube ผ่านมือถือได้ ด้วยระบบทีวี Wi-Fi Code หรือลิงก์นะครับ แต่ทั้งสัญญาณทีวีและมือถือจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายเดียวกันนะครับ ก็ขอเชิญติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ
หาสิ่งดีๆเพื่อชีวิต ลิขสิทธิ์108 CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมก็ได้ซื้ออุปกรณ์ TV box นะครับ เพื่อมาต่อทีวีธรรมดาให้เป็น smart TV นะครับ จะได้ดู YouTube จะได้ดู Netflix ได้นะครับ ก็ต่อที่ช่อง HDMI นะครับท่านผู้ชมเครื่องเก่าของท่านผู้ชมต้องมีช่องต่อสัญญาณ HDMI นะครับ เพราะสัญญาณมันจะมาตรงนี้ ตัวนี้ราคา 987 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ บริษัทส่งมาก็น่าหวาดเสียวนะครับ เพราะการบรรจุหีบห่อไม่มีการกระแทกเลยครับ เป็นพลาสติกธรรมดาแล้วก็เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับ ก็น่าหวาดเสียว น่าจะมีวัสดุกันกระแทกนิดหนึ่งนะครับ TV box ตัวนี้นะครับ เป็นโมเดล TX6S นะครับ TX6S เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอในสภาพแบบนี้นะครับ หวาดเสียวนะครับ การห่อไม่มีวัสดุกันกระแทก เจอตัวนี้ เจอแล้วครับ ทาแน็กมีเสาส่งสัญญาณนะครับ ทาแน็กดูข้างๆนะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็น USB นะครับ ด้านนี้พลิกออกมานะครับ ก็จะมีช่องตรงนี้ ช่องไฟนะครับ ไฟ แล้วก็ HDMI นะครับ HDMI แล้วก็สายแลนนะครับ แล้วก็ USB อีก 2 ช่อง ตรงนี้ช่อง 3 PDIF นะครับ ก็เสาสัญญาณนะครับ USB 2 สายแลน HDMI แล้วก็สาย power นะครับ นี่คือสิ่งที่เห็นจาก กล่องของเครื่อง ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ มาดูข้างในครับ ข้างในแกะออกมานะครับ ก็ สาย power ครับ ตัวนี้สายไฟ HDMI นะครับ ตัวนี้ HDMI นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับรีโมทนะครับ เดี๋ยวการใช้งานก็มาดู แล้วก็ คู่มือท่านผู้ชม คู่มือ สรุปแล้วนะครับ ก็มีกล่องนะครับ นี่อุปกรณ์ที่ได้มานะครับ สรุปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มนะครับ900 บาท 987 บาท ทำให้ทีวีเก่าของเรากลายเป็น smart TV สัญญาณที่รับได้นะครับ ผมเคยซื้อตัวหนึ่ง 449 บาท สัญญาณที่รับได้คือ ใช้เน็ตจากข้างนอกครับ ดึงสัญญาณเน็ตจากเน็ตบ้าน AIS อย่างเงี้ยนะครับ ของผมนี่เน็ตบ้านไม่มีนะครับ นี่คือ บ้านอีกหลังหนึ่ง ตัวนี้คือบ้านอีกหลังหนึ่งของผมที่บ้านโฮงนะครับ ก็จะใช้ เน็ตจากมือถือ ของผมเน็ตจากมือถือจะเป็นของ แคทนะครับ Cat Telecom ก็ เดือนหนึ่งก็จ่ายไป 99 บาท บวก VAT อีก 7% ก็เป็น 106 บาทนะครับ มาดูสัญญาณก็จะแชร์จาก hotspot เข้ากล่องตัวนี้ แล้วก็จะทำให้ทีวีของเรากลายเป็น smart TV ได้นะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ก็ได้เวลานะครับที่จะ ต่อเจ้า Android TV Box ตัวนี้นะครับ เครื่องนี้เลยต่อเข้ากับ เครื่องนี้ครับ นี่คือ TCL นะครับ ทีวียี่ห้อ TCL ไม่มี smart TV นะครับ ไม่มีนะครับ เจ้า TCL เครื่องนี้ต้องต่อเข้ากับ อุปกรณ์ Android Box ตัวนี้นะครับ นี่ มาพร้อมกับรีโมท นะครับ เพื่อต่อเข้า โดยใช้สายสัญญาณ HDMI นะครับ นี่คือสาย HDMI ออกจาก TV Box ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ทีวีที่ด้านหลังเนี่ยนะครับ เริ่มเลยครับ HDMI ก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้เลย ต่อไปก็ใช้สาย power ครับ ก็ HDMI เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็สาย power เสียบตรงนี้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ตัว HDMI ปลายตรงนี้ก็จะต่อเข้ากับทีวีเครื่องนู้นนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเข้ากับ ไฟนะครับ เสียบไฟมาดูกันครับ ครับก็เจ้าสาย HDMI ตัวนี้นะครับ ก็จะเสียบเข้าไป เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ ครับก็เสียบ HDMI นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ สายมัน ก็เสียบไฟเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็น ของทีวี ของจานดาวเทียมนะครับ ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ มีเวลาเรียบร้อยแล้วครับ เสียบไฟแล้วครับ เสียบไฟแล้วตัวนี้นะครับ สัญญาณไฟตัวนี้ นะครับ จาก HDMI เสียบไฟทีนี้ก็มาลองเลยครับ ตัวนี้เป็นรีโมททีวีนะครับท่านผู้ชม แล้วตัวนี้เป็นรีโมทของ TV box นะครับ ที่จะทำให้ทีวีของเราเป็น smart TV เนี่ยนะครับ ก็เปิด power ของ ทีวีก่อนครับ CTL ครับทีวีตัวนี้ เปิดแล้วนะครับ ต่อไปเปิดดูสัญญาณ มาเลย มันมาเลยท่านผู้ชม คือสัญญาณได้รับการเลือกแล้วนะครับ ถ้าของใครยังไม่มาท่านผู้ชมต้องกด ตรงนี้นะครับ เพื่อ ซอสเนี่ยครับ ปุ่มคำว่าซอสท่านผู้ชมดูนะครับ ปุ่มคำว่าซอสตรงนี้นะครับ เพื่อเลือก ช่องสัญญาณ เช่นจะเอามาจาก สายอากาศ หรือจะเอามาจาก HDMI ตัวนี้ต้องมาจาก HDMI นะครับ HDMI ของเครื่องนี้มันมีอยู่ 2 เครื่องนะครับท่านผู้ชม มี 2 เครื่อง ดังนั้น ท่านผู้ชมต้อง กดเลือกให้ถูกนะครับ อันนี้มันมาแล้วครับ เอานะครับ เปิด hotspot แล้วนะครับ ต่อไปก็จะใช้รีโมทตัวนี้นะครับ เพื่อเข้าไป ดูนะครับ กดเลือกนะครับ กดปุ่มตรงนี้เลือกไป Netflix ไป YouTube แต่ตอนนี้ผมยังเลือกไม่ได้ ผมต้องไปบวกก่อนนะครับ บวกข้างล่างเนี่ยครับกดที่บวกนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ กดที่บวกเพื่อเลือกสัญญาณก่อนครับ ผมต้องเลือกสัญญาณก่อน น่าจะไปที่ตั้งค่าท่านผู้ชมเห็นตั้งค่าไหมครับ ต่อไปก็เลือกที่ setting นะครับท่านผู้ชม กดโอเคเข้าไป มันจะมีอะไรมาบ้างเนี่ย มีคำว่า setting ก็จะมีคำว่า suggestion general setting network bluetooth account app device นะครับ มันจะมีคำนี้ออกมา ก็ เลือก network นะครับ เพื่อเลือกอินเทอร์เน็ตครับท่านผู้ชม ผมก็จะกดเลือกตัวนี้นะครับ
ผมเลือกจาก Apple นะครับ เลือก Oppo นะครับ เพราะว่า ผมต้องใส่ password ของ Oppo นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่ password แล้วนะครับ ก็กดเครื่องหมายลูกศรนะครับ Enter เข้าไปครับ มันบอกว่าต่อได้แล้วนะครับท่านผู้ชม connected นะครับ ตรง Oppo นะครับ มันจะมีคำว่า connected ก็คือรับสัญญาณ hotspot จากเราแล้วนะครับ รับสัญญาณ hotspot แล้ว ต่อไปก็ไป YouTube ได้ไหมทีนี้ เอาดู YouTube นะครับ สัญลักษณ์ YouTube มาแล้วนะครับ นี่โดยเจ้าเครื่องนี้นะครับสัญญาณจากเจ้า Oppo ผมนี่สัญญาณจากมือถือนะครับ มันช้าครับ ก็เดือนละ 99 บาทนะครับ บวกภาษีไปอีก 6 บาท แต่ก็มาใช้ได้ท่านผู้ชม ใช้ได้แล้วนะครับ สรุปแล้วก็ ใช้ได้ครับ มาแล้วนะครับดู YouTube ได้แล้ว
feel ไหน
นี่ ดู YouTube ได้
ฟิลคาเฟ่ไง อยากลองปะล่ะ
โอ้ไม่เสถียรเท่าไหร่ท่านผู้ชม
กาแฟคุณภาพผสมนมสดแท้
นะครับ
อร่อย ลงตัว
ปุ่มนี้ลดเสียงนะครับท่านผู้ชม ลดเสียงคือตรงนี้นะครับ ลดเสียง ก็รีโมทก็จะมี power มีหยุดเสียง stop เสียง ลดเสียงคือตรงนี้ ลดเสียงคือตรงนี้นะครับ เพิ่มเสียงตัวนี้ ตัวนั้นก็ปุ่มซ้ายขวา เลข1 2 3ปุ่ม home ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มลบตัวคำผิด ตรง เจ้าเครื่องนี้นะครับ เจ้า TV Box ตัวนี้นะครับ ก็สามารถต่อ USB ได้2ไป3ช่องนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาเมาส์มาต่อนะครับ ต่อเมาส์ต่อ คีย์บอร์ด ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้ลองมาดู เอา home ผมออกเอา home มากันก่อนนะครับ ออกจากโปรแกรมออกโปรแกรมออกมาแล้วนะครับ ทีนี้มาดู เจ้า Chrome เราไป Chrome สิ accept continue มาแล้วครับ นี่พิมพ์ Chrome ได้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เข้าไป Google ได้นะครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์108 CHANNEL หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม